ปืนมาด้วยรัตนาใจเย็นๆนะ
นี่ก็โพสต์ว่า ลูกเมีย
ไปยิ้มหน่อย
ไอ
โอ้โหสวยมาก
ครอบครัวไม่เกี่ยว
โอ้
ถ้าอยากตามมาตามที่กูเลย
โอ้มา นั่งกินก่อนทำคอนเทนต์
ดียัง
กับข้าวเลย กินกินมันไม่ค่ะเดี๋ยวโกแป๊บนึง
เรื่องที่ผมไปปล้นบ่อน
นั่งกินเลยโก มา
ไปยิ้มไว้นะ
เกี่ยวที่สุดไปปล้น
อีก 5 นาที
เอา
โอ้โห
แจมแจม
พูดอย่างนี้คืนนี้ได้สวดอย่างนี้นะ
เอาถ้วยนี้ไหม
ก็หนูเอาถ้วยนั้นมาไง
ไม่หก ไม่หก
เฮ้ย ไอ้เล็กมึง ออกไปทางไหน อ๋อ กูรู้เหรอมึงเมื่อคืนมึงไปทำอะไรมา มึงบอกไปหน้าซอยมึงโดนนะ ตีอะไรมึงแวะไปแล้ว
โอ้มาทานข้าว กลับบ้านเลยเร็วหมูกระทะเร็วเร็วย่าย่างให้แล้วเร็ว โอ้ โกมาเร็วโก โกเร็วมาเร็วโกเร็ว โกมา โอ้ย
มีชุดเหล้านี่หมดกันหมดเยี่ย2 วันแล้ว โอ้ยมึงจะรีบบอกทำไม จะรอให้หมด
โยไอ้ปีมันกินหมูทอดกับหมอไปเลยใช่ไหมเนื้อทอดอ่ะ
เดินห้างจังเลย เออ ไม่ก่อนตี 3แจ๋วเบอร์แจ๋วแจ๋ว กินได้ถ่ายมันไปนอนในห้องมันไม่กล้าไปเปิดประตู รอจังหวะมาเข้าห้องน้ำมันเสร็จแน่ จะเอกันพอดีอ่ะโอ้ย เยอะ ครับ
ป้าอร่อยไหมป้า
อืม
ทำไมไงนะ คือ
อันนี้อะไรอะเจ๊
ลูกชิ้น
อืม
แบบสองล้าน
เนื้ออร่อยวะ ดี
มาแววยุง
เอาเบ อะไรนะ
อ้าว ไม่รอใครเลยเหรอจ๊ะป้าจ๋า
อืม
ไม่รอใครเลยเหรอ
พูดอย่างนี้ทำไมล่ะ
อ้าว
กูรู้ชีวิตมนุษย์ดีนะ
ไม่ได้พูดถามดูเฉยๆว่าป้าจ๋าไม่รอใครเลยเหรอ
กูไม่รอมึงหรอก
เออไม่รอก็ไม่ต้องรอก็แค่ถาม มีข้าวกินหลังไง
มีข้าวต้ม
ป้าอร่อยไหมป้า
นะ
อร่อยไหม
จ้ะ
ฮะ
เอออร่อย
อร่อย โอ้ย ว่าตัวนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไงบางเอ โอ โอ้ยจะยังแตกแล้วนี่
ตัวที่เอามาวันแรก ตัวที่อยู่
หูกระเด็นมายันนี่อ่ะ
พอไหม
เฮ้ย
วุ้นเส้นน่ะ
มีข้างในมีอะไรกินบ้าง ป้าจ๋ากินนี่นะ
กินดินั่งกิน
ไม่ต้องมาไล่
ไม่ได้โอ้
อาโก
ย
ยังไม่จะนั่งเลย
เราก็บอกกันนั่งกินนั่ง
อ่ะอาโก
อ๋อ
กินดิ
นึกว่าไล่
ให้ตายเลย
เราก็นึกว่าไล่นั่งปุ๊บไล่ปั๊บเลย
แจ๋วเอ้ยไปเอาช้อนเชิญมาด้วยแจ๋ว
พูดไม่ดีอย่างนี้คุณจะสวดคืนนี้
เพิ่งจะนั่งเมื่อกี้ไล่ไปแล้ว
โอ้ไม่ได้ไล่เจ๊บอกเขามาขอนั่งมั่งก็นั่งเลยดิ
เอามาไหม
เออ
เออมาไงวะน่ะ
เวลาห้อง
รู้ป่ะพี่โดนไม่ได้นะเว้ยถ้าเกาะแขนเนี่ยพองเลย
นะ
แจ๋ว
มันมีพิษนะมันคายน้ำนี่ออกมานะ
กระดูกตาห้อม อาจารย์มาอ้อน
แล้วไปไหนแล้ววะ
ปวดแสบปวดร้อนไอโยตีกุญแจของรถแหละ
อะไรวะ
อาจารย์มาอ้อนนะ
โอ้โหแล้ว
อ่ะ
อ้าว
อาจารย์มาบ้าน
คืนนี้คุณจะสวด
แจ๋ว
บทที่พระสงฆ์สอนมา
ไหนละ
โอ้ยเนี่ยมานั่งด่าอะไรเนี่ยวิ
แจ๋วเอ้ย
โอ้ยนั่งด่าเลยกูบอกจะสวดบทที่พระสงฆ์สอนมา
บีทำอะไรอยู่
จะสวดก็สวดไปสิอย่ามาว่ากันนะ
พี่กำลัง
อ่ะเดี๋ยวพี่จะเอาคือมานะ
เอาให้คนบ้านกูอ่ะ
พี่เอาสิเอาสิ เอาสิ
มาสิมาสิมาตีกูสิ
เอาสิ
โอ้ไม่มาได้หาอะไรเลย
ก็เนี่ยไม่กลับให้อ่าเลย
แรงเกิน
แจ๋วแจ๋ว
ว่ากูกินข้าวง่ายกว่าเยอะเลย
ไปไหนวะ
เดี๋ยวหน่อย
กระเด็นด้วย มีอะไรกินง่ายๆไหม
นั่นหลุมหน้า
โอ้ย
ว่าเอะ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 
โอ้กระเด็นหมดแล้วอ่ะ โอ้ไหม้หมดแล้วอ่ะโอ้
ป้ารัตนา บายบายก่อนไปแล้ว
ตามมา
บายบาย
เอากลับแล้วเหรอ
ใช่
โชคดีนะโชคดีนะจ๊ะ
อวยพรให้ก่อน
โชคดีโชคดี
เออพร
อวยพรให้ก่อน
สาธุ
ขอพระอวยพรให้ถูกหวยที่หนึ่ง
โอเค
สาธุ
โอเค